ครับ
ค่ะขอกราบสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทางช่องนิวพาโชคน้องพารวยนะคะวันนี้บรรยากาศสดๆนะคะที่ทำงานลุงเอี่ยมนะคะวันนี้ได้นำอาหารสุนัขมาไว้ให้ลุงเอี่ยมไว้ให้หมาแถวนี้นะคะเพราะว่าหมาเยอะมากเลยนะคะประมาณ20กว่าตัวนะคะในซอยนะคะ
ผู้กองสวัสดีครับ
ก็ได้มากระสอบหนึ่งนะคะท่านผู้ชมเนาะก็ช่วย กันนะคะเนาะคนแถวนี้ก็ช่วยกันนะคะแล้ววันนี้มาตามแนวทางต่องวดของลุงเอี่ยมแล้วก็เลขเทวดานะคะท่านผู้ชมเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปฟังแนวทางกันเลยนะคะ
น้องๆในซอยนี้มีหลายตัวมากเลย
นี่นะคะท่านผู้ชม ก็
นะครับก็มี
กำลังท้องก็มีนะคะท่านผู้ชมเนาะ
ทางลุงเอี่ยมทางหลายๆท่านนะครับก็เลยว่า
ก็เลยช่วยกันนะคะท่านผู้ชม
บางทีก็มีอาหารมา ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ครับ
ลุงเอี่ยมนะครับผม
ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็มาพบปะกันอีกแล้วเนาะ
อ่า ครับ
นะครับวันนี้ก็ได้นำอาหารสุนัขมาอันนี้เนาะ
ครับยังไง
มาฝากลุงเอี่ยมเนาะ
ทางชุมชนนะครับทางชุมชนและทาง
ค่ะ
ครับ
สำนักงานก็ต้องขอขอบคุณ
ครับ
ที่ได้อนุเคราะห์เกี่ยวกับทางด้านอาหารหมานะครับขออนุโมทนาบุญ
ครับ ครับ
นะครับจะคิดการสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ
ครับผมสาธุเนาะ
อ่า
สาธุ
ก็สมมติมี FC ท่านไหนอยากจะช่วยน้องๆอย่างนี้ก็ติดต่อทางเบอร์โทรได้เลยเนาะ
อ๋อได้ครับ ติดต่อทางนี้ได้เลยครับ
ครับผมเดี๋ยวผมลงเบอร์โทรลุงเอี่ยมให้เพราะว่า
ครับ
ลุงเอี่ยมบางทีก็ไปหาข้าวหาอะไรงี้มาให้น้องใช่ไหมครับลุงเอี่ยม
หามาครับ
เพราะว่าเขา
ครับ
ค่ะ
เป็นหมาจรจัดสุนัขจรจัดอย่างนี้ใช่ไหมครับลุงเอี่ยม
หมาจรจัดก็เท่ากับหมาจรจัดครับเพราะว่า
ครับ
คนที่เขาเคยมาอยู่ก่อนๆเนี่ยเขาเอามาเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆเลี้ยงแล้วพอย้ายพอเขาโตย้ายก็เลยไม่เอาไปไหนเลย
ครับ ครับ
ทิ้งเขาไว้อย่างนี้ ก็ไม่มีใครดูแลครับทางชุมชนตรงนี้ก็
อืม
ดูแลกันไปตามมีตามได้
อ๋อครับก็ช่วย
มีข้าวเหลืออะไรเหลือก็
ช่วยกันอย่างนี้ใช่ไหมครับลุงเอี่ยม
นะครับครับคนละนิดละหน่อยไปว่าครับ
อ๋อบางทีลุงเอี่ยมมีนิดหน่อยก็เอาไปให้น้องอย่างนี้ใช่ไหมครับลุงเอี่ยม
ก็ครับครับก็เอาไปให้อยู่ครับจะเป็นพวก เศษกระดูกไก่หรือว่าอะไรก็ตามนะ
อ๋อครับ
บางทีแต่ว่า ก็ต้องขอชมเชยเนาะเจ้าของที่เราเช่าเป็นสำนักงานเนี่ยครูต๋อมนะ
ครับ ครับ
ครูต๋อมนี่แก เงินเดือนแกก็แบ่งเจียดเอามานะแบ่งเอามาเพื่อ ซื้อหัวอาหารนะซื้ออาหารเม็ดบ้างอะไรบ้าง
อ๋อครับ
มานะครับ
ครับ
แกไม่บ่นนะและแกก็ไม่นั่นด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็
เราสงสารเนาะมันหลายตัวเนาะค่ะเนาะ
อืมสงสารน้องๆเนาะถ้าไม่ให้ไม่รู้ว่าน้องจะกินอะไรเนาะลุงเอี่ยม
มันก็อด
คำพูดของคุณครูต๋อมเนี่ยเราพูดแกพูดอย่างหนึ่งนะถ้าเราอด เราก็คงจะทรมานพวกเขาก็มีชีวิตเหมือนกันว่าอย่างนี้ครับ
ครับ ครับผม ก็คือเกิดมาสิ่งเป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกันเนาะลุงเอี่ยมเนาะถ้าไม่ได้กินก็หิวเหมือนกัน
ครับครับ หิวครับ
นะครับ
หิวที่นี่
เฮายังพออั่นหาประทังชีวิตไปได้เนาะแต่ว่าเขานี่ก็หาลำบากเนาะ
ครับ
อืม
ลำบาก
ค่ะ
ไม่รู้จะไปหาอะไร
ทีนี้บางทีก็ถ้าไม่มีกินจริงๆก็ต้องไปขโมยข่าวไปขโมยของในบ้านเขาเขาก็จะตีเขาก็จะไป
อืม
อืมครับ
เก็บไป
มีประมาณกี่ตัวได้ครับลุงเอี่ยม
ถ้านับคร่าวๆจริงๆก็ 20 ตัว
ประมาณ 10 30 20โอ้20กว่าตัว
นี่กำลังจะมาอีกตายด้วยอะไรด้วยครับ
โอ
นี่
อันนี้ตายไปเหลือ10 กว่าตัว
และอ้ยู่ในท้องอีกใช่ไหมคะ
อยู่ในท้องอีก3แม่
กำลังจะคลอดอีก
อืม
<laughs> กำลังจะคลอดครับ
นะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
มีตายไปบ้างแล้ว
นะครับตายเพราะรถ
รถเหยียบ
เหยียบเหรอคะ
เหยียบบ้างอะไรบ้าง
มันมีตัวที่มันหลุดไม่ได้ทำหมันใช่ไหมครับลุงเอี่ยมก็เลยไอ้นี่เนาะ
คือบางทีจะจับเขามาทำหมันนี่ จับยากครับ
อืม
เพราะว่า
มันบ่คุ้นนำคนเนาะค่ะเนาะ
ครับบางที
ย้านมันกัด
มันโดนตีมั่งอะไรมั่งนี่มันก็กลัวคนครับ
ครับ
หรือหมาบางตัวเนี่ย ผมว่ามันก็น่าจะเหมือนคนเนาะมันฝังใจที่คนมันทิ้งอย่างผมนี่สมมุติว่ามีคนทิ้งผมนี่ผมก็ไม่อยากจะเข้าใกล้คน
ครับ อื
อืม
มครับ
จับยากค่ะย้านเป็นอันตรายต่อ
<laughs> นั่นแหละ
อืม
ผู้จับพร้อมเนาะ
นั่นนะครับทีนี้พอเห็นหมาแบบนี้ก็มาคิดถึงตัวเองว่าถ้าเราไม่มีคนที่อุปถัมภ์ค้ำจุนอย่างนี้นะเราจะเป็นยังไงจะลำบากกว่าหมาหรือเปล่าอะไรพวกนี้นะ
ครับ ครับผม
นี่คือความคิดตรงนี้ครับ
เนาะ ก็เผื่อมี FC เขา
มีโชคมีลาภเนาะค่ะ
อยากช่วยน้อง อยากช่วยน้องเนาะ
ครับ ก็ต้องขอขอบคุณทาง
แล้วก็
แอดมินทั้งสองท่านนะครับที่ได้
ครับ ครับ
ร่วมช่วยเหลือกันตรงนี้ขอบคุณมากครับ
ครับผมก็ช่วยตามกำลังอย่างนี้ก็ได้เนาะลุงเอี่ยมเนาะ
ทาง ชุมชนหรือทางสำนักงาน และตัวแทนผมขอเป็นตัวแทนขอขอบคุณ แอดมินทั้งสองท่านด้วยครับขอบคุณมากครับ
ครับผมก็
ค่ะ
ครับ ก็มาเดี๋ยวเข้าเรื่องกันเลยนะลุงเอี่ยมเกี่ยวกับแนวทางตัวเลข เมื่อกี้เห็นผู้ช่วยลุงเอี่ยมเรียกเป็นผู้ช่วยอย่างนี้ใช่ไหมครับลุงเอี่ยม
ผู้ช่วยครับผู้ช่วย
ที่ว่าได้ยินเสียงเทวดากระซิบนี่ใช่ไหมครับลุงเอี่ยม
ครับ
ก็คืองวดก่อนเนี่ยมีคนเอาไปซื้อถูก3ตัวใช่ไหมครับลุงเอี่ยม
ถูกครับถูก
179เนาะ เขาไปซื้อ779ใช่ไหมครับลุงเอี่ยม
179 คือคุณแม่ที่พะเยา แกบอกว่าแกดูช่องนี้แหละช่องเรานี่แหละ
โอ้ ครับ ครับ
ทีนี้แกก็ดูช่องนิวเนี่ยก็พอแกได้เห็นวิดีโอที่แพร่ภาพสดไปเนาะแพร่ภาพไปเนาะ
ครับ ครับ
นี่เขาก็บอกว่าเอ๊ะถ้าเป็นเลขเบิ้ลเนี่ย1กับ7เนี่ยมันน่าจะเป็นตัวเดียวกัน
โอ
จาก 179นี่ขอเอาเป็น779ก็แล้วกันว่างี้ผิดถูกช่างมันเขาว่างี้
้ โอ้ครับ หนึ่งหนึ่งกับเจ็ดเขาว่าตัวเดียวกันอย่างนี้ใช่ไหมครับลุง
ค่ะ
ใช่ครับนี่คือดวงของเขา
เอี่ยม โอ
อืมได้สามตัวเนาะค่ะอืม
้ครับได้สามตัวตรงเลยเนาะ
ได้ 3ตัวตรง
ค่ะ
แต่ผู้ช่วยผมนี่เขียนไม่ครบ
อืม โอ้ ผู้ช่วยเขียนไม่ครบเขียนตกหล่นก็เลยไม่ได้
ครับ ตกหล่นครับเพราะว่ามัวแต่จะพาลูกไปโรงเรียน
อืม
อ๋อครับ
มันสายแล้วไง
ค่ะ
อืม
สายแล้ว
เสียดายเนาะ
ได้ครับ
ครับ
ยังไปเถียงกับเขาอีกฉันถูกฉันถูกมันจะถูกได้ไงเขียนไม่ครบ
เพราะว่า <laughs> ไปเถียงกับเขาอยู่ชั้นสูง
ค่ะ
ครับ
ครับ
เพราะว่าหลักร้อยหลักหน่วยหลักอะไรมันตรงหมดเลยเนาะ
ใช่ครับ
หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยตรงหมดเลยอะครับผม
หลักสิบ ค่ะ มัน 1779ตรงๆเลยเนาะ
ถ้าว่า 79 ตรงๆเลย
779
ค่ะ
นะครับ
79 เขาบอกว่าถ้ามีเลขเบิ้ลนะ ขอเอา1กับ7นี่มันตัวเดียวกันเขาว่างี้ขอเอา779แล้วกันว่างี้เขาพูดอย่างนี้
ครับ ครับ อืมครับ
เขาโทรมาเขาโทรมาแล้วก็ เขาก็มีน้ำใจเป็นบุญเป็นกุศลมากับเราด้วยเนาะเราก็พอได้
อ๋อครับ
ช่วยเหลือกันตรงนี้ด้วยเล็กน้อย
ครับ ครับ ก็คืองวดนี้นี่ก็อยากให้ถูกตรงๆเหมือนงวดที่ผ่านมานะลุงเอี่ยมเนาะ
ค่ะ
ครับ
ถ้าได้3ตัวก็ยิ่งดีเลยเผื่อท่านผู้ชมได้ปลดหนี้ปลดสินเนาะลุงเอี่ยมเนาะ
<laughs>
ครับเราก็จะได้มีกำลังใจในการหาคลิปหาแนวทางกันต่อไป
ครับ
นะครับ
อย่างผมคิดว่าแอดมินเนี่ยโดนเหมือนกันนะแต่ในที่สุดก็ได้ข่าวว่าเอ๊ะว่า
ก็ <laughs> ครับ
อันดึงแต่ลอตเตอรี่เอาละว่าเอาหลายใบแล้วนะคะก็เลยบ่ได้ไปอันทางอื่น
ครับ
มันก็ แต่ได้เจ็ดเก้ามันก็บ่ได้เนาะมันบน
พี่สาวของผมทางบ้านนะเกือบนะ
เกือบ
วิดตัวเดียวนะ
อืมรางวัลที่1ใช่ไหมครับลุงเอี่ยม
ลอตเตอรี่ วิดตัวเดียว
อ๋อครับ
วิดทั้งหน้าหรือทั้งหลังค่ะ
วิดทั้งหน้า
อ๋อ
โอ้
วิดตัวเดียว
ถ้าเป็นข้างหลังก็สิได้รางวัลข้างเคียงก็เป็นได้เนาะค่ะ
นี่ตัวเดียวแท้ๆนะที่ว่า
อืม
แกก็เสียดาย
ครับ
แกเผอิญมาแกดูลิเกเนาะแกก็
ครับ
ค่ะ
มาเจอช่องของนิวพารวย
ครับ
น้องพาโชคนิวพารวยเนาะ
ครับ
แกก็ดูเลยดูทั้งสองช่องนี่แหละ
ครับ
ผลปรากฏว่าแกชอบเลขตัวนี้
ค่ะ
แกบอกชอบเลขตัวนี้แกดูอ่ะ
อืมค่ะ
แกดูแกไม่บอกใครนะ
อ๋อครับ
แกมานางรองมาตลาดนางรองแกซื้อเลย2ใบตัวเดียวนะเลขชุด
ครับ อ๋อ ครับ
แกซื้อเลย2ใบ
ครับ
พอซื้อปั๊บ พอเลขออกครับแกกระโดดโอ้โหแกแทบไอ้ที่ว่าเจ็บหัวเข่านั้นแทบหายเจ็บเลยนะ
ค่ะ
อ๋อครับ
ผิดตัวเดียวหนึ่งเนาะค่ะ
ผิดตัวเดียวครับผิดตัวเดียว
โอ
เสี
้
จริง
ยดายนะคะ
ครับ แต่ลอตเตอรี่นี่ผิดตัวเดียวก็ไม่ได้เงินเนาะ
ๆไม่ได้ครับ
แต่ว่าคันผิดข้างหลังน่ะลงแต้มหนึ่งได้อยู่เดะได้รางวัล
ได้
<laughs> อาจจะเป็นรางวัล
ข้างเคียงเนาะ
รางวัลข้างเคียงได้
ข้างเคียง
อันนี้เป็นข้างหน้าแทนบ่ค่ะลุงเอี่ยม
อยู่ครับ ข้างหน้าข้างหน้าแทน
อืมเสียดายนะคะ
ครับ ทีนี้มารอบนี้ก็มีแนวทางจะแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมอยู่นะครับ
ค่ะ
ก็คือที่มาที่ไปของเลขตัวนี้
งู
งูเข้าบ้านใช่ไหมครับลุงเอี่ยม
บ้านหลังนี้นะครูต๋อมซึ่งเป็นเจ้าของบ้านเนี่ย แกบอกว่าไม่มีเลยนะไม่มีเลยแกเถียง ผู้ช่วยผม
ครับ
บอกไม่มีแต่พอดีผู้ช่วยผมไปรับผมมาจากบ้านเนาะ
ครับ
ไปรับก็มากินข้าวกันก็ แกเสร็จแล้วแกไปล้างชามครับแกกรี๊ดสนั่นเลยครับผมนึกว่าแก้วแตก
ครับ เป็นยังไงครับลุงเอี่ยม
แกล้างชามอยู่ดีๆแกล้างแก้วอยู่ดีๆเนี่ยแก้วกาแฟเนี่ยล้างอยู่ดีๆล้างชามล้างแก้ว
ครับ
แกกรี๊ดสนั่นเลยกรี๊ดเสียงดังด้วยครับ
อ๋อ ครับ
ตะโกนเรียกครูต๋อมครับตะโกนเรียกไม่ได้แกไป <laughs> แกไปดูแม่แกแล้ว
อ๋อครับ
ก็เลยวิ่งไปตามช่างแต่งูมันไม่ไปไหนนะ
โอ้งู
งูเฉยๆนะงูนิ่งไม่แผ่ไม่เบี้ยไม่ขู่ไม่อะไร
ครับ ครับ
ค่ะ
อยู่อย่างนั้นแหละมันก็มองหน้า ผู้ช่วยผมอย่างนี้แหละ
ครับ
มองนะผู้ช่วยผมก็ทีแรกแกว่าแกเจ็บขานะ
ครับ
แกวิ่งจนสุดชีวิตเลยครับไม่รู้หายเจ็บขาตั้งแต่เมื่อไหร่
อ๋อ พอเจองูแล้วหายเจ็บขาเลยใช่ไหมครับลุงเอี่ยม
ค่ะ <chuckles>
<laughs> ทีนี้พอกลับมาแกก็เห็นตัวนี้แหละ อะไรนะ835
อ๋อ
แกเห็นตัวนี้
ครับเห็นอยู่
เห็นอยู่ตรงหน้าบ้าน ตรง
อ๋อ
กล่องที่ติดประตูนะนิดเดียวนะ
อ๋อครับครับนี่ก็คือบังเอิญเหลียวมาเห็นพอดี
บังเอิญครับแกก็บอกว่าแกตาฝาดแต่แกก็ไม่บอกผมหรอกแกเพิ่งบอกเมื่อกี้
อ๋อ 835
ค่ะ
835 ถ้าบอกผมนี่ผมโทรบอกนี่ผมโทรบอกแอดมินแล้วใช่ไหมแกไม่บอก
เป็น อ๋อครับ
อืมแล้วก็ตรงกับ บ้านเลขที่ด้วยนะคะ
บ้านเลขที่ฮะ
บ้านเลขที่อะไรครับลุงเอี่ยมบ้านเลขที่
บ้านเลขที่นี่ 38/5หรือเปล่า
ค่ะ
38/5
โอ้ตัวเดียวกันทั้ง3ตัวเลยนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าสลับตำแหน่งกันเนาะ
นั่นแหละ สลับตำแหน่งครับ
อืม
ทีนี้ไอ้งูเนี่ยพอช่างเขาเอาถุงมานะ
ครับ
ไม่ต้องไปไล่อะไรมันเลยมันเลื้อยเข้าไปแล้วมันงูอะไรมัน มันเลื้อยเข้าไปในถุงนะช่างไม่ต้องออกแรงนะ
อ๋อ ครับ
โอ้เลื่อยเข้าไปในถุงเองพร้อม <chuckles>
มันเลื้อยเข้าไปในถุงเลยครับเขาก็ถือไปเฉยเลยนะ
ค่ะ
เขาไปทิ้งป่าตรงไหนน้องไม่มีหรือเปล่า
อืม ก็คือมาง่ายออกง่าย
มาง่ายออกง่ายครับ
แล้วก็ไม่ได้คิดที่จะทำร้าย
ไม่คิดที่จะทำร้ายแต่ถ้าไม่มีใครก็ไม่แน่นะคุณผู้ช่วยผมน่าจะเอาไม้กวาดหรืออะไรตีก็ไม่รู้นะ
<chuckles> อืมครับก็คือเป็นงูแสงตะวันใช่ไหมครับลุงเอี่ยม
งูแสงตะวันทั้งเขตทั้งช่างที่อยู่ทางเขตพะเยาที่เขามาทำงานอยู่ตรงนี้เนาะ
ครับ
ทำงานทำรั้วบ้านอยู่ตรงนี้นะเขาบอกว่าทางบ้านเขาเรียกงูแสงตะวันเราบอกไม่มีพิษโอ้ไอ้คำว่างูนี่ถึงจะมีพิษไม่มีพิษก็มันก็ไม่ธรรมดานะ
ครับ คือมันจะมีแสงอาทิตย์กับแสงตะวัน
แสงตะวันกับแสงอาทิตย์กับแสงตะวัน
อ๋อครับผมก็คือมันจะมีเกล็ดเป็นแวบวับวับวับอย่างนี้ใช่ไหมครับลุงเอี่ยม
ครับ
ตัวใหญ่มากไหมครับลุงเอี่ยม
ตัว มันก็2 นิ้วกว่าๆตัวใหญ่มาก
อืม ลุงเอี่ยมน่าจะไม่รู้หรอกเนาะเพราะลุงเอี่ยมมองไม่เห็น
ตัวใหญ่อยู่
ครับ
2 นิ้ว
นะคะ
ครับอืมก็คือไม่แน่เพื่อนอาจจะมาบอกโชคบอกลาภก็ได้เนาะเพราะว่าสังเกตถ้าคนเห็นงูเข้าบ้านเต่าเข้าบ้านหรือว่าตัวอะไรเข้าบ้านน่ะส่วนใหญ่เขาจะตีเป็นบ้านเลขที่นะลุงเอี่ยม
อืม อ่าครับ
แบบมันตรงกันพร้อมเนาะกับที่ผู้ช่วยเห็นเนาะ
ผู้ช่วยของผมเห็นตัวนี้แหละ
ค่ะ
ครับ
เห็นงูก่อนแล้วก็มาเห็นตัวนี้
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ประกอบกับตรงกับบ้านเลขที่ว่า
ตรงกับบ้านเลขที่ตรงนี้เลย
ครับ
นะครับแต่ว่าเจ้าของบ้านที่ให้ผมเช่าทำสำนักงานเนี่ยเขาก็ยังเถียงอยู่นะมันจะเข้าไปได้ยังไงมันเข้าไปได้ยังไง
อื
แกบอกแกอยู่ก่อนมาเนี่ยแกไม่เห็นมีอะไรเลยแกว่าอย่างนี้
มครับ ครับ อืม
มันมาตามท่อหรือเปล่าคะ
ครับก็ไม่แน่เนาะ
ท่อข้างหลังเนาะ หรือว่าเปิด
เออ
เออ
ประตูถิ้มไว้จั่งซี้บ่ค่ะลุงเอี่ยม
ไม่แน่นะเพื่อน
ก็ไม่ได้เปิดนะเพราะว่าแกก็ไปล้างถ้วยไปล้างแก้วดีๆทีนี้ก็เลย
ครับ อืม
ช่างเขาก็มาดูตอนกลางวันคุณตาอย่าไปทางหลังบ้านนะอย่าเปิดประตู
ครับ ครับ
เขาก็เป็นห่วงเนาะเราอยู่คนเดียว
ค่ะ
ก็คือเป็นครั้งแรกเลยใช่ไหมครับลุงเอี่ยม
ครั้งแรกครับ
ที่เข้าเนาะ
อืมที่งูเข้ามาในสำนักงานอย่างนี้เนาะ
ครั้งแรกครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นโชคของที่ว่า ผู้ช่วยผมบอกว่าจะมีเลขพญานาคเนี่ย
อื
ก็น่าจะ
ม
อืม
ใช่นะ
ครับ
นั่นแหละครับ
อ๋อ ครับ สังเกตเวลาคนที่เขาเห็นงูเขาจะบอกว่าโชคโชคเนาะ
โชค
ค่ะ
หรือว่างูตัดหน้ารถหรือว่าเห็นงูอะไรอย่างงี้น่ะเขาจะว่าโชคโชค
แต่ว่าบางทีคำว่าโชคนี่ก็ตัวใครตัว
ไม่แน่เพิ่น <chuckles> ครับ ไม่แน่เพิ่นอาจจะมาให้โชคก็ได้เนาะ
ก็นั่นแหละครับเพราะว่าเขาไม่ขู่เขาไม่อะไรเลยเขาไม่อะไรเขาเลื้อยมาเฉยๆเนี่ย
ค่ะ
ครับ
เขาไม่ขู่เขาไม่อะไรเลย
ครับ
ก็ขอให้พี่น้องจงโชคดีกันทุกคนเนาะ
ครับ
แล้วก็ FC ก็ขอให้โชคดีกันทุกคนแล้วก็ ทางแอดมินก็ขอให้โชคดีด้วยเนาะ
ค่ะสาธุให้ถึงเขาแหน่เด้
ครับสา ครับ
อ
เพราะ
<chuckles>
<chuckles>
ว่า อย่างพวกเราเนี่ยให้เขานี่ไม่ค่อยจะได้กิน
ค่ะ
ครับ ก็คือว่าอันนี้ยากอยู่นะครับลุงเอี่ยม <chuckles>
งวดเมื่อกี้ก็ ว่าซื้อตัวอื่นหลายแล้วก็เลยบ่เอาเบิ่งติล่ะค่ะคาดสิบ่ได้
อืมครับก็คือ
ซื้อลอตเตอรี่อั่นหลายใบแล้วมันก็ไปขึ้นบนเนาะคันแม่นมาล่างก็สิได้อยู่
พี่สาวผมนี่ป้าตึกแกบ่นเสียดายอยู่นะโอ้ยทำไมอยู่นะ
ค่ะ <chuckles> อืมค่ะ
<chuckles> ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นเสียงกระซิบนี่ยังไม่มีใช่ไหมคะลุงเอี่ยม
ยังไม่มีครับเพราะว่ามันน่าจะใกล้ๆหรือเปล่า
ค่ะ
เนาะน่าจะใกล้ๆครับบางทีก็แทบจะหาไม่ทันเหมือนกัน
ปกติเพิ่นมาบอกใกล้ๆมื้อวันออกเนาะค่ะเนาะ
เนาะเพราะ
ครับ
ค่ะ
ว่า บางทีเขามาบอกอย่างสมมติว่าจะออกวันที่16นี่บางทีวันที่15ตอนค่ำเนี่ย แล้วจะไปหายังไง
อืมค่ะ
อืมครับ
ก็ฝากท่านผู้ชมติดตามใกล้ๆวันออกด้วยนะคะ
ใกล้ๆวันครับ
ครับ
เพราะว่าเพิ่นมาบอกช่วงนั้นนะคะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะ
ช่วงนั้นนะฮะ
อืม
เห็นบ่งวดเมื่อกี้เนาะค่ะเนาะ <chuckles>
แล้วก็ ของผู้ช่วยนี่ก็ถ้าเขาจะให้จริงๆก็คงมาย้ำนะฮะ
ค่ะ
อืมครับ
ย้ำสองคืนจั่งซี้บ่ค่ะ
ย้ำ2 คืน
ครับ
อืม
อันนี้เลข835ในลักษณะที่ผู้ช่วยของลุงเอี่ยมเห็นเนี่ยเห็นเลขเป็นตัวเลยใช่ไหมครับลุงเอี่ยม
เป็นตัวครับเป็นตัว
อืม
อ๋อเห็นเป็นตัว
ค่ะ
เห็นแกไม่ค่อยบอกใครหรอกกับผมแกก็ไม่บอกถ้าผมจะซื้อแกก็ห้ามอ่ะแกไม่ให้ซื้อหรอกแกว่าผมไม่มีดวง
ครับ ครับ อืมเหมือนงูตัวนั้นจงใจจะมาให้หรือเปล่านะลุง
อืมค่ะ
เพราะว่าเขามาให้ผู้ช่วยเขาเห็นคนเดียวแต่ถ้าผมเจอผมก็กลัวผมไปเหยียบแล้วเขาจะโกรธเขาจะกัด
เอี่ยม <chuckles> ครับ อืมถ้างั้นก็สมมุติท่านผู้ชมท่านไหนอยากจะไปหยิบจับลอตเตอรี่เอาไว้อย่างนี้ก็ได้เนอะลุงเอี่ยมเนาะ
ได้ครับได้ฮะ
ครับลองหยิบจับลอตเตอรี่ดู
ตามหากันไว้ดีกว่าเดี๋ยวเขาหายหมดเนาะ
ครับ
ตามหากันไว้แต่เนิ่นๆเนี่ยเดี๋ยวหายหมดนะ
ครับ ครับ835 อุ้ยเลขสวยอยู่นะ
เออ
อืมค่ะ
835
เห็นว่าตรงกับวัดดังที่อยู่
ภูม่านฟ้า
ทาง นางรองเนี่ยลุงเอี่ยมวัดดังภูม่านฟ้าใช่ไหมครับ
ทางนางรอง วัดดังภูม่านฟ้าเขาก็ให้
ถือว่าเป็นวัดที่ใหญ่มากเลยนะลุงเอี่ยม
โอ้เขาบอกวัดสวยมากนะ
วัดใหญ่มากนะครับ
ได้ยินเขาเล่านะ
ครับ
เราทางช่องเข้าไปยังเขาทำ
วัดสวย
ทางช่องไม่รู้ไปหรือยัง
ไปอั่นโดนานแล้วเนาะหลายเดือนแล้วเนาะค่ะ
อืมครับเคยไปตอนที่ยังไม่เสร็จดีเนาะ
ค่ะ
เขาทำขยายใหญ่สวย
อืมค่ะ
อืมครับ
ท่านทำได้ดีครับเพราะว่า หลวงพ่อท่านมีบารมีสูงเนาะ
ค่ะ
อืมครับ แต่ก็ไม่แน่ได้ไปตรงกับวัดที่สวยแล้ววัดดังด้วยเลข
อืม
อืม
นี้ก็ค่อนข้างที่จะสวยด้วยเนาะ
เออ
ค่ะเป็น
นะครับ
นั่นแหละ
เพื่อนอาจจะมาให้โชคก็ได้เนาะงูตัวนั้นนะคะท่านผู้ชม
เอองูนะครับงู
ครับ เพราะว่าผู้ช่วยของลุงเอี่ยมนี่ก็มีอะไรเกี่ยวพันกับย่ากับปู่อย่างนี้เนาะ
ใช่ครับ
ครับ
คือเขาเป็นตัวแทนของ ท่านศรีสุโธ
ครับ
นาคราช
ครับ
นะครับ
เป็นลูกเป็นหลานอย่างนี้หรือเปล่าเนาะลุงเอี่ยม
เป็นลูกเป็นหลานนะครับ
ค่ะ
ครับ
นั่น ก็แกบูชาคือแก จะชอบบูชานาคราชตั้งแต่แกเด็กตั้งแต่เป็นเด็กเลยทีเดียวเลย
อ๋อ ครับ
แกไปเจอเทวาลัยไหนที่มีนาคราชแกจะไปไหว้เลย
โอ้ครับ
อย่างเช่นตอนนั้นพาผมไปฉะเชิงเทรา
ครับ
แกก็ไปไหว้ครับไปไหว้ครับแต่
ครับ
ไม่รู้แกผูกพันอะไรตรงนี้ก็ยังไม่รู้
ค่ะ
อ๋อครับ
จะมีเซนส์สื่อได้เนาะค่ะเนาะ
อืม จะมีเส้นสื่อได้อย่างนี้เนาะ
แล้ว คำว่าเซนส์ของแกนี่แรง ถามว่าบางทีแรงกว่าผมนะ
ครับ
แกเห็นตรงๆเลย
ครับ
แต่ว่าบางทีมันก็พลาดบางทีมันก็นั่นบ้างเนาะที่แกว่า
อืมครับ แต่ว่าเลขส่วนใหญ่เลขมากระซิบนี่งวดก่อนก็มาตรงๆเลยนะลุงเอี่ยมเนาะ
ค่ะ
ใช่ครับ
ถ้าตีถูกนี่ก็ตรงๆเลย3ตัวเลยนะครับผม
3 ตัว
779เลยนะครับ
779 นะครับ แต่คุณแม่ท่านนั้นนะคุณแม่ต้อยแกถูก
ครับ
เต็มเต็ม
ก็ขึ้นอยู่ที่บุญวาสนาของคนด้วยนะลุงเอี่ยมเนาะ
ค่ะ
นะครับบางทีเราบุญเราไม่ถึงจะเขียนอยู่แล้วบางทีเขียนแล้วลืมเขียนอย่างนี้ก็มีเนาะลุงเอี่ยมเนาะ
เนี่ยก็เหมือนกับคุณพี่ท่านหนึ่งที่บอกว่าไอ้ชุดไอ้035อะไรนั่นนะ
ครับ
ค่ะ
แกบอกแกจับลอตเตอรี่แล้วแกวางไม่คืน
<chuckles> ครับผม
<laughs> นี่แหละ
ก็คือเป็นที่บุญล้วนๆในลุงเอี่ยมเนาะ
บุญครับบุญ
ค่ะ
บุญนั่นแหละบางทีผมเคยมานั่งน้อยใจมานั่งว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันนะ
ครับ ครับ
โอ้ทำไมไม่เห็นยุติธรรมเลยทำไมคนอื่นได้ทำไมผมไม่ได้อะไร
<chuckles> ครับ
<laughs> อย่างนี้แหละ
ครับ แต่ว่าก็วันนี้ยัง เสียงกระซิบเหมือนงวดก่อนยังไม่ทันได้มีเนาะลุงเอี่ยมเนาะ
ยังไม่มาครับยังไม่มา
ครับก็รอดูสมมุติว่าถ้าเพื่อนมาบอกอาจจะเป็น หลังวันพระหรือว่าอาจจะใกล้ๆวันอย่างนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ใช่ไหมครับลุงเอี่ยม
ใช่ครับ
ก็รอดูฝากท่านผู้ชมกดรอกดติดตามเนาะ
ค่ะ
นะครับผม
ครับ
วันนี้ก็ขอขอบคุณลุงเอี่ยมมากๆสำหรับแนวทางดีๆเนาะลุงเอี่ยม
ครับเพราะว่า
ค่ะ
เป็น
เดี๋ยวป้าตึกพี่สาวผมก็คงจะติดตามช่องนี้แหละ
อ๋อครับ
<chuckles>
<laughs> ค่อย
โอ้เรามาเบิ่งงวดแรกเลยแม่นบ่ค่ะเมื่อกี้นี่
แกเลื่อนไปเจอพอดีนะ
อืม
อ๋อครับ
ค่ะ
แกก็ลองไปซื้อดู
ผู้
ครับ
ขาดตัวเดียว
ครับ
อืมค่ะ
อ๋อครับก็คือลุงเอี่ยม
ไม่งั้นก็6ล้านอยู่
โอ้
นางรองแล้วเนาะค่ะเนาะ
โห
นางรอง <chuckles> ครับ
<chuckles>
ก็คือลุงเอี่ยมนี่มีหน้าที่เป็นสื่อกลางให้เนาะ
ค่ะเป็น
ครับ
เอาแนวทางนี้มาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมนะ
แนวทาง
ก็
ครับแต่ว่าตัวเลขคนสื่อสารนี่เป็นผู้ช่วยของลุงเอี่ยมเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ
นะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณลุงเอี่ยมมากๆนะครับสำหรับแนวทางวันนี้นะครับขอบคุณครับ
ครับยังไง ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ยังไงก็ต้องขอขอบคุณแอดมินทั้งสองที่ได้นำอาหารมาให้กับ ผู้ที่ไร้บ้านนะครับ
ครับ
ค่ะ
น้องสุนัขนำลุงเอี่ยมเนาะ
<laughs> ตรงนี้นะน้องหมาตรงนี้นะไม่ใช่คนนะหมา
<chuckles>
ที่ว่าไร้บ้านเขาก็ไม่มีที่อยู่แต่ว่ามันมีครูคนหนึ่งเนี่ยครูที่เป็นเจ้าของบ้านแกอุทิศให้เลยหลังนะครับให้
ค่ะ
อ๋อครับ
แก
อ๋อเวลาหลบฝนเขาก็จะไปหลบอยู่ตรงนั้นใช่ไหมคะ
ไปหลบอยู่ตรงนั้นครับ
อืม
อืม
แกเตรียมผ้าปูให้พร้อม
ค่ะ
บางทีแกนั่งพูดคุยมันนั่งคุยกับลูกหลานนั่นนะ
โอ้คุยกับสุนัขใช่ไหมครับ
บ่ นว่ามันก็เหมือนมันฟังรู้เรื่องนะ มันก็หยุดฟังเฉยยืนเป็นระเบียบนะ
อืม อืมครับ
นี่ก็คือคุณครูต๋อมนะครับ
ครับผม
นี่นะ
เนาะ ก็คือสมมติถ้าท่านผู้ชมอยากช่วยค่าอาหารน้องก็ติดต่อทางเบอร์ลุงเอี่ยมได้เลยเนาะ
ติดต่อได้
ค่ะ
เผื่อมีใครอยากช่วย
เลยครับ
ค่ะ
เนาะจะได้มีบุญร่วมกันทำบุญร่วมกันเนาะ
ผู้ช่วย ค่ะ
ครับ
จะได้สร้างบุญสร้างกุศล
ผู้ช่วยก็จะพาไปจัดซื้อมาให้น้องสุนัขแถวนี้นะคะเนาะค่ะ
ครับ
ได้ครับ
ไปท้ายคลิป
หรือว่าจะติดต่อที่เบอร์ของแอดนี้ก็ได้ของแอดมินนี่ก็ได้
ครับผมแล้วแต่ใครอยากจะร่วมบุญในเนาะลุงเอี่ยม
ค่ะ
นั่นแหละครับ
เนาะ ครับผมไม่บังคับกันตามกำลังศรัทธา
ครับ ครับผม
นะครับ
ค่ะ
ไปขอบคุณลุงเอี่ยมมากๆนะ
ขอให้โชคดีครับขอให้
ค่ะขอบคุณ
ครับผมขอบคุณคร
โชคดี
ค่ะขอบคุณค่ะ
ับ
ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของลุงเอี่ยมนะคะเป็นงูเข้าบ้าน835นะคะ
โทรมา
ก็รอเสียงกระซิบใกล้ๆวันออกด้วยนะคะท่านผู้ชมเนาะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะข้างล่างจะเป็นเบอร์ลุงเอี่ยมนะคะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ทิ้งบ้าน